มื้อนี้เราสิเว้าเรื่องม่วนม่วน แต่ว่าเราบ่ม่วนให้ฟัง เรื่องมันเริ่มที่มื้อนั้นเราก็เรียนบัญชีของเราปกตินั่นล่ะ อาจารย์ก็สอนปกติ สอนแล้วแล้วอาจารย์ก็เลยให้เฮ็ดการบ้านท้ายบทนั่นนะ การบ้านท้ายบทมันก็มีสองข้อเนาะ อาจารย์ก็ว่า เออ เฮ็ดข้อหนึ่งมาเด้อ เราก็โอเคโอเค มีการบ้านข้อเดียวเว้ย เราก็นั่งเฮ็ด เฮ็ดไปได้จักคราวเราก็ โอ๊ะ มันหลายแหม มันเฮ็ดในคาบคงสิส่งบ่ทันดอก เราก็เลยว่า โอ๊ย บ่ได้บ่ได้ไปหาเข้าห้องนงห้องน้ำไปหากินขนอกขนมจักคราวก่อน หลอยนั่นนะ หลอยหลอยหลอยอาจารย์เผลอ เราก็เออ ออกมาเลยมื้อนั้น บัดพอออกมามื้อนั้นเราก็บ่คิดหยังหลาย บัดพอถัดมามื้อถัดมานั่นนะ เราสิไปเรียนนั่นนะ แบบมื้ออื่นสิไปเรียนจั่งซี้ มื้อนี้ก็เลยคิดได้ว่า เอ้ย บ่ทันเฮ็ดการบ้านวิชาบัญชีเว้ย เราก็เอาแล้วทักหาน้องในกลุ่มแล้วว่า เออ เนี่ย เฮ็ดการบ้านไป น้องก็บอกว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เราก็บอกว่าเราบ่ทันเฮ็ด น้องก็ส่งการบ้านมาให้ลอก ถามว่าอายบ่ ขอลอกการบ้านเด็กน้อย ตอบเลยว่าบ่อาย เอ้า ก็มันบ่แล้วแหม คนเรามันบ่แล้วมันก็ต้องหาทางให้มันแล้วแม่นบ่ ทางที่มันแล้วก็ต้องลอกหั้นแหล้ว เราก็เออ ได้การบ้านมาแล้วล่ะ เราก็นั่งลอกการบ้าน ลอกไปลอกมาเราก็ว่า เอ้า อาจารย์ให้เฮ็ดการบ้านข้อเดียวบ่แม่นบ่ น้องมันคือถ่ายมาสองข้อ เราก็บ่คิดหยังหลายเดะตอนนั้น เราก็เออ ลอกไปข้อเดียวนั่นล่ะ มันดึกแหม ตอนนั้นจำได้ว่านั่งลอกอยู่ประมาณห้าทุ่มนี่ล่ะ สั่วสิลอกแล้วเกือบเที่ยงคืนแหม การบ้านถามว่าหลายบ่ก็หลาย ก็ทำความเข้าใจนำแหละ ก็บ่อยากลอกไปมั่วมั่ว ก็ทำความเข้าใจไปนำลอกไปนำหั้นนะ เราก็สั่วสิแล้วก็จั่งว่าเป็นเที่ยงคืนเนาะ แล้วบัดนี้เราก็เฮ็ดแค่ข้อเดียว เราก็เออ อาจารย์สั่งข้อเดียวเฮ็ดข้อเดียว บัดพอมื้อ อั่น ต่อมาไปเรียนเนาะ เราก็ถามน้องว่า เออ ที่ถ่ายรูปการบ้านให้พี่นั่นคือถ่ายมาสองข้อ น้องก็ว่า เอ้า อาจารย์ให้เฮ็ดสองข้อเดะพี่ เราก็ เอ้า พี่ได้ยินว่าอาจารย์เฮ็ดข้อเดียวเดะ เราก็บ่คิดหยังหลาย เราก็เลยไปถามไอ้หมู่ในกลุ่มอีกสองคนนะว่า อั่น ตกลงแล้วอาจารย์ให้เฮ็ดจักข้อ น้องในกลุ่มสองคนก็บอกว่า เอ้า พี่หนูก็ได้ยิน อั่น ข้อเดียวเดะ สรุปแล้วในกลุ่มมีสี่คนคือได้ยินข้อเดียวน่ะสามคน แล้วก็สิได้ยินว่าให้เฮ็ดสองข้อน่ะผู้เดียว เราก็เออเออ แสดงว่าหูเราถูกแล้ว เพราะว่าเรามีเพื่อนนั่นนะ เราก็บ่คิดหยังหลาย บัดพอไปนั่งเรียนวิชานี้ฮอดเวลาเรียนอาจารย์ก็ เออ เนี่ยเอาการบ้านมา มาเฉลย เราก็ไปเฉลยการบ้านเนาะ เราก็เฉลยไปเฉลยมาข้อหนึ่งแล้วแล้ว เอ้า เฉลยข้อที่สองต่อ เราก็มองหน้ากันกับคนข้างข้าง มองหน้ากัน เอ้า อาจารย์ให้เฮ็ดข้อเดียวบ่แม่นบ่ว่าซั้น บัดนี้ก็เลยไปถามไอ้ข้างข้างว่า อั่น อาจารย์ให้เฮ็ดการบ้านจักข้อ มันก็บอกว่าให้เฮ็ดข้อเดียวเด้อพี่ หนูก็ได้ยินข้อเดียว คือ อั่น ไปถามคนข้างข้างก็บอกว่าเฮ็ดข้อเดียว แล้วเราก็เลยหันหลังไปถามคนข้างหลังว่า เออ เนี่ย อา อาจารย์สั่งการบ้านจักข้อ ไอ้กลุ่มข้างหลังบอกว่าอาจารย์ให้สั่งการบ้านสองข้อเดะ เอ้า สรุปแล้วก็คือมีเรา หมู่หมู่ในกลุ่มอะสามคน แล้วก็โต๊ะข้างข้างนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันอยู่ข้างข้างเราอีกสองคนได้ยินว่าข้อเดียว ตกลงแล้วนี่ผู้ใดผิดเอ้า คันว่าเราได้ยินผิดก็คือสิได้ยินผิดตั้งว่าห้าหกคน แต่คันว่าคนอื่นผิดก็ สี่สิบห้าสิบคนอยู่ในห้องอะ เขาเฮ็ดมาสองข้อหมดแหม เราก็บ่กล้าถามอาจารย์หยังหลาย ก็เออ ได้นั่งแต่นั่งลอกต่อนั่นล่ะ อีกข้อที่สองนั่นล่ะ จบข่าว หูพาหาเรื่องเรานี่